สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินแปลงเล็กนะครับต้องบอกว่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการเอ่ออยากได้ที่ดินหลังเกษียณนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้เราก็มีที่ดินแปลงเล็กๆนะครับมานำเสนอกับท่านผู้ชมนะฮะต้องบอกว่าเราออกมาจากในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลนะครับก็โดยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลหาดทนงอำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับหรือว่าบริเวณแถวนี้เขาก็จะเรียกกันว่าบ้านบางกุ้งนั่นเองนะครับขนาดของแปลงพื้นที่เอกสารสิทธิ์ก่อนนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงครับบนเนื้อที่สามไร่หกสิบเก้าตารางวานะครับขายในราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับที่ดินตรงนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ในเส้นทางจักรยานนะครับแล้วก็อยู่ในชุมชนเหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะปลูกบ้านนะครับหรือว่าใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับเขาเรียกกันว่าของขุนหมาอันเนี้ยภาษาชาวบ้านในพื้นที่เขาจะเรียกกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาดยางแล้วก็เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับสำหรับใครที่ชอบปั่นจักรยานนะครับหรือว่าออกกำลังกายยามเย็นนะครับซึ่งตรงนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านสายซ้ายมือของผมนะครับรวมไปถึงทางด้านขวาหรือว่าบริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีบ้านคนแล้วก็มีในส่วนของนานะครับซึ่งนาของเราเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าสามารถทำนาได้ตลอดฤดูกาลนะครับปีหนึ่งเนี่ยนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเขียวไปด้วยทุ่งนะครับในส่วนของนาข้าวนะครับก็เท่ากับว่าสามารถทำนาได้ในตลอดทั้งปีนะครับหรือว่าใครอยากจะทำสวนเกษตรนะครับทำโคกหนองนาก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับได้ติดตามชมคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้เอาละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชมในส่วนของภาพมุมสูงกันก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพาเดิน ชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นา ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ ต่อจะพาเดินชม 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 ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปชมภาพมุมสูงนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับรวมไปถึงแม่น้ำทั้งสองสายนะครับก็จะรวมไปถึงแม่น้ำสแกกังและแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพื้นที่โซนนี้นะครับเหมาะที่จะปลูกบ้านนะครับหรือว่าจะอยู่อาศัยนะครับทำเป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์บ้านพักตากอากาศสามารถทำได้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าในเรื่องของการเดินทางที่เราจะเข้าไปในส่วนของตัวเมืองจังหวัดอุทัยเนี่ยก็โดยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนทางสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งผมลงมาจากถนนนะครับหมายเลขสามสามสามเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณสองกิโลนะครับสองกิโลนี่ก็จะผ่านแม่น้ำสแกกังมีในส่วนของบ้านคนอยู่อาศัยนะครับตลอดสองฝั่งทางเราจะเห็นได้ว่านะครับมีทั้งน้ำประปา ไฟฟ้า รวมไปถึงสายอินเทอร์เน็ตและกล้องวงจรปิดนะครับตรงนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี นะครับเพราะอย่างที่ผมได้นำเรียนไปกับท่านผู้ชมว่าพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เป็นเส้นทางจักรยานนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในจังหวัดอุทัยธานีหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะใช้ในส่วนของเส้นทางตรงนี้นะครับในการปั่นจักรยานหรือว่าออกกำลังกายนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะขึ้นในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลสแกกังนะครับหมู่หกบ้านบางใหญ่นะครับแต่ภาษาชาวบ้านหรือว่าคนในพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาก็จะเรียกกันว่าบ้านบางกุ้งนั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือบริเวณโดยรอบนะครับมีทั้งรีสอร์ท ปลายนาตากระยายนะครับรวมไปถึงนอนนาดูบัวนะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็ ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนพื้นที่โซนนี้นะครับผมก็สามารถจะเข้านอกออกในนะครับรู้จักหมดแทบทุกหลังคาเรือนนะครับแล้วก็สามารถขอข้าวกินได้นะ <laughs> ตรงนี้นะฮะค่อนข้างจะคุ้นเคยกันนะฮะอันนี้ก็เป็น บรรยากาศในแปลงที่ดิน ตรงนี้นะครับก็จะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรนะครับแล้วตอนนี้ผมก็เดินอยู่บนทางสาธารณะนะครับที่เป็น บริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดินก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันตกนะครับซึ่งหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะมีความกว้างนะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตร นะฮะเราก็จะเห็นในส่วนของเอ่อเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่อาศัยนะครับในส่วนของฝั่งตรงกันข้ามนะครับณปัจจุบันเนี้ยนะฮะก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่า พื้นที่โซนนี้นะครับสามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีเราจะเห็นสภาพแวดล้อมพื้นที่โซนนี้นะครับสีเขียวตลอด นะฮะ ใครที่ชอบนะครับบรรยากาศวิวท้องทุ่งนานะครับก็สามารถที่จะแล้วก็ยังมีความเป็นชุมชนมีความเป็นเมืองนะครับก็อยากจะแนะนำในส่วนของที่ดินของเราในวันนี้นะครับ เราดูจากภาพมุมสูงนะครับทางด้านขวามือของจอท่านผู้ชมนะครับในจอของท่านผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นคลองขุนหมานะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยโดยประมาณหนึ่งกิโลเมตร ในตอนนี้นะครับผมก็เดินมานะครับถึง บริเวณทางด้านของหน้าแปลงที่ดินแล้วนะครับตรงด้านนี้นะฮะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าพื้นที่เนี่ย ไม่ได้ต่ำจากถนนนะครับเพราะขนาดเอ่อตรงนี้มีลักษณะเป็นเหมือนเนินๆนะถ้าเราดูด้วยจากระดับสายตานะครับแล้วก็ที่ดินเนี่ยได้ทำการรังวัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ในพื้นที่เนี่ยก็เป็นทุ่งนานะครับแล้วก็อยากให้เห็นสภาพของดินว่าพื้นที่โซนนี้นะครับจะออกเป็นดินสีดำแล้วก็เป็นดินที่มีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะปลูกพริกปลูกกะเพรานะครับทำพืชผักสวนครัวนะครับพื้นที่โซนนี้ก็ถือว่าเป็นดินที่ดีนะฮะ ห่างจากตัวเมืองนะครับโดยประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับแล้วเราก็ลงมาจากถนนสายเอเชียหมายเลขหนึ่งนะครับเข้ามาเนี่ยโดยประมาณสิบกิโล ในส่วนของแนวนะครับแนวเส้นตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านของทิศใต้นะครับทางด้านของทิศใต้ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงไปนะครับซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับก็จะมีในเรื่องของเสาหมุดเสาหลักเสาเข็มไม่มีเสาเข็มเสาเข็มต้องแม่น้ำสแกกังที่ผมนะฮะที่ตอกอยู่ตอนนี้นะครับแอบขายของนิดนึงนะฮะ ใครสนใจที่ดินติดแม่น้ำนะครับ <laughs> ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้มีที่ดินแปลงหนึ่งสวยมากๆเลยนะฮะ เราไปดูทางด้านท้ายนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามีในส่วนของการรังวัดไปแล้วนะครับ ทางด้านท้ายจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งจะมีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตร แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของจอท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้มันดูค่อนข้างเป็นพื้นที่เสมอกันหมดเลยนะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของภาพมุมสูง แล้วก็ลูกศรนะครับ ที่จะปักให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับในส่วนของแนว ทางด้านนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือ ซึ่งตลอดแนวความยาวนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ที่ดินเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ห่างจากเทศบาลนะครับ หาดทนงเนี่ยนะฮะก็โดยประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าแถวภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหน้าปากซอยนั่นเองนะฮะ ห่างจากกรุงเทพนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจ แล้วอยากจะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้โดยประมาณ สองร้อย กิโลเท่านั้นครับ ก็ถือว่าเป็นอีกที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่เหมาะที่จะให้เช่านะครับ หรือว่าจะซื้อเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ พื้นที่โซนนี้แล้วก็เป็นแปลงเล็กเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินหายากทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับ ที่ดินทำการรังวัดแล้วเหมาะเป็นอย่างมากกับการที่เราจะปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือว่าจะทำสวนเกษตรทำโคกหนองนานะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับ สามารถนัดดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่าง เบอร์โทรตรงนี้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับ ในช่วงสุดท้าย ถ้าท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะมีที่ดินมานำเสนอกับท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่อง อย่างในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน เอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ